วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้Fasicareของเรามีสินค้ามาใหม่มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของมันแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูโครงสร้างของลิฟต์ตัวนี้ก่อนนะครับ ลิฟต์ยกตัวนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ หนา 5 มิลนะครับผม ส่วนในส่วนของมอเตอร์นะครับทำมาจากแบรนด์ที่โมชั่นนะครับ สามารถเป็นไฟฟ้าและมือหมุนได้นะครับเป็น manual นะครับ หมุนตรงนี้นะครับ ในส่วนของรีโมทนะครับผม รีโมทนะครับ จะมีระดับบอกแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับถ้าเปิดก็กดตรงนี้นะครับ กดได้เลยนะครับพอดีเปิดไปแล้วนะครับรีโมทเนี่ยครับ นี่นะครับ จะมีแบตเตอรี่ด้วยกัน3ขีดนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะยกขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่างก็เอาลงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางขานะครับ บริเวณตรงโน้นเลยนะครับ ผม ถ้าเรากดนะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้นะครับ มันก็จะอ้าออกนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ้าออก ถ้ากดตรงนี้มันก็จะหุบเข้านะครับ ที่สำคัญนะครับ มอเตอร์นะครับ เรามี2แบบนะครับ มีด้านบนจะเอาไว้ยกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ มอเตอร์ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นแบรนด์ที่โมชั่นเหมือนกันนะครับ เอาไว้ ปรับบริเวณอ้าขากางหุบออกหรือว่ากางออกแล้วหุบเข้านะครับ เรามีหน้าจอตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าเรายกเนี่ยครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ถ้าเอาลงก็นี่ หน้าจอก็จะมีรูปของลิฟต์ยกนะครับ แล้วก็รูปของแบตเตอรี่นะครับ ถ้ารีโมทเราเสียทำยังไงนะครับ มันก็จะมีปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่กดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ ยกตรงนี้ก็ได้ แต่ฝั่งนี้ก็เป็นลิฟต์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกลาง นี่ครับ นี่ครับ มันก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับ อันนี้ก็กางออกได้ ถ้ารีโมทเสียนะครับ โอเค นะครับ รุ่นนี้นะครับ เนี่ยผมนิดนึงนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ถึงต่ำสุดได้ 64 เซนนะครับ สูงสุดได้ 187 เซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 50 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อจะมีทั้งหมด 4 ล้อนะครับ ล้อด้านหลังสุดนะครับ นี่จะเป็นล้อคู่นะครับ สามารถล็อกล้อได้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ล็อกขังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตการยกผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการยกผู้ป่วยนะครับ ที่นั่งอยู่บนเตียงนะครับ ย้ายไปนั่งอยู่บนรถเข็นนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ซื้อไปครับ ก็จะได้มีผ้าแบบนี้นะครับ เชิญเลยครับ ก็จะเอาตัวโค้งๆนะครับ มาไว้ข้างหน้านะครับ อ้อมผู้ป่วยนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วก็สอดใต้ขานะครับ ในบริเวณของผ้านะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน3ระดับนะครับ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้สีไหนนะครับ ตอนนี้น้องเขาใช้สีเหลืองนะครับ ทุกอันก็ต้องใช้สีเหลืองหมดเลยนะครับ ต้องไขว้กันอย่างนี้นะครับ ส่วนผ้าข้างหลังนะครับเราก็จะโอบหน่อยนะครับ พอดีผู้สาธิตนะครับผู้นั่งอยู่เป็นสมมุติเป็นผู้ป่วยเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่95กิโลนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ลิฟต์ยกตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้สูงถึง180กิโลกรัมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับนะครับยกขึ้นนะครับ กดด้านบนนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องทำหลายคนนะครับทำคนเดียวก็ได้นะครับ สะดวกสบายง่ายมากเลยนะครับ สมมุติเราก็ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับยกถึงที่ว่าระดับที่เราพอใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะย้ายเข้าไปนั่งอยู่บนรถเข็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับรถเข็นก็ ถอยรถเข็นไปอีกนิดนึงครับผม ตรงนี้นะครับแล้วก็กดรีโมทเพื่อจะ อ้าขาออกเพื่อกาง ออกให้กว้างกว่ารถเข็นนะครับเพื่อจะสอดเข้าไปข้างในได้เบรกล้อล็อกค้างเลยครับผม โอเคครับเนี่ยครับ สมมุติว่าที่บ้านนะครับมีคนเดียวนะครับที่ดูแลนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ออกเลยนะครับแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยนะครับ ผู้ดูแลก็ไม่ต้องแบบ ใช้แรงมากนะครับแค่จับผ้าแล้วก็ปลดเข้าปลดออกง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ออกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ย้าย รถยกหรือลิฟต์ออกมาจากที่นั่นเลยนะครับแล้วก็จะไปทำกิจกรรมหรือจะพาผู้สูงอายุผู้ป่วยไปห้องต่างๆหรือว่าไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้านได้เลยนะครับ เนี่ย
กันบ้างครับรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆหรือผู้สูงอายุนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับลิฟต์ยกตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเรามีทีมงานคุณภาพไปสอนการติดตั้งสอนการใช้งานบริการถึงที่ที่บ้านท่านได้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเช่นเตียงรถเข็นวีลแชร์รถเข็นไฟฟ้านะครับคิดถึง Fasicare นะครับสวัสดีครับ